สวัสดีค่ะวันนี้แม่โอ๋จะมาชวนทำนะคะขนมไทยทำง่ายๆนะคะทองม้วนสดนะคะแค่มีกระทะก็ทำได้แล้วเนาะอ่ะโอเคนะคะก็จะทำแบบนี้นะคะเนื้อก็จะเหนียวนุ่มหนึบนะคะโอเคงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะแม่โอ๋จะผสมแป้งนะคะแป้งที่ใส่ลงไปจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ100 กรัมนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ30 กรัมนะคะเกลือป่นนะคะ1/4 ช้อนชานะคะแล้วก็แม่โอ๋จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ30 กรัมนะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ80 กรัมนะคะเราจะ ผสมนะคะแล้วแม่โอ๋ก็จะบี้น้ำตาล มะพร้าวให้เป็นเม็ดเล็กๆก่อนนะคะพอได้ที่แล้วแม่โอ๋จะตามด้วยกะทินะคะใช้ทั้งหมด300 ml นะคะแต่ทยอยใส่นะใส่ลงไปแล้วก็นวดไปเรื่อยๆก่อนนะคะนวดจนกว่าน้ำตาลเขาละลายนะคะจนแป้งได้ลักษณะแบบนี้นะคะแม่โอ๋ก็จะนำกะทิมาใส่อีกนะคะแบ่งใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะก็ใส่เสร็จก็นวดไปก่อนนะคะนวดให้เป็นเนื้อเหลวๆก่อนเนาะ พอได้เนื้อเหลวๆแล้วนะคะก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะกะทิเท่ากับแบ่งใส่3รอบนะคะแล้วก็แม่โอ๋จะใส่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่1ฟองนะคะตีเหมือนไข่เจียวก่อนนะคะแล้วก็ผสมนะใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแม่โอ๋ก็จะพักไว้นะคะพักไว้30นาทีนะคะการพักแป้งสำคัญนะต้องพักนะคะพอพักเสร็จเรียบร้อยนะคะครบเวลาแม่โอ๋ใส่งาขาวงาดำคั่วนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนนะแม่โอ๋ใส่อยู่200กรัมนะคะใส่แล้วก็คนนะคะใช้ตะกร้อมือคนเลยนะคะ พอคนเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ จะไปผสมสีนะคะการผสมสีนะแม่โอ๋ก็เอาสีใส่ในถ้วยก่อนนะคะแล้วก็ตักแบ่งนะตักแบ่งทองม้วนของเราใส่ลงไปเท่าๆกันนะคะแล้วก็คนสีให้เข้ากับขนมของเรานะคะสีผสมอาหารใช้แต่พอดีนะคะจะได้ไม่ขมนะคะถ้าเกิดใส่เยอะมันจะขมนะคะโอเคพอผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอ๋ก็จะตั้งกระทะนะตั้งด้วยไฟอ่อนนะกระทะร้อนก็ตักทองม้วนของเราลงไปนะคะการจะตักทุกครั้งนะคะคนก่อนตักนะแล้วก็เกลี่ยให้เป็นแผ่นบางๆนะคะพอเขาสุกนะก็จะประมาณนี้เนื้อเขาจะด้านๆนะเนื้อด้านบนเขาจะด้านๆแล้วนะคะแซะขอบรอบเสร็จเรียบร้อยก็พลิกนะคะก็แม่โอ๋ใช้เป็นไม้พายนะคะพายซิลิโคนเนาะแบบนี้ตักขึ้นมาแบบนี้คว่ำลงเลยแบบนี้นะคะอีกด้านหนึ่งนะก็ พอให้สุกเสร็จเรียบร้อยก็ม้วนเข้ามาแบบนี้เลยนะคะก็ใช้พายกับ ในคลิปแม่โอ๋ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะช่วยประคองนะคะก็ม้วนแบบนี้เนาะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะตักขึ้นพักบนตะแกรงนะคะนี่มาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะได้เนื้อนุ่มหนึบนะคะหอมมากๆเลยนะคะ รสชาตินะกลมกล่อมนะหวานกำลังดีนะคะโอเคนะคะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ